สวัสดีค่ะทุกคน นี่วันนี้เราพาทุกคนเข้าป่ากันจ้ะ มาถึงก็มาเจอเห็ด เห็ดไข่ เห็ดไข่ดอกเขียวๆ ดูดิ ข้างหน้าอีกสามดอก นี่จ้ะ อุ้ย ดอกนี้ด้วย สี่ดอก นี่ดอกตูมอยู่ วันนี้พาทุกคนมาเก็บเห็ดเดือนมิถุนากันจ้ะ ฝนมันตกมาประมาณแบบ สามสี่วันละ ก็คิดว่าเห็ดน่าจะออกอยู่นะ วันนี้ก็เลย มา ส่องเห็ดกันดู แต่ว่าดอกนี้พรุนเลยจ้ะ ฝีมือตัวทาก ดอกนี้ไม่เอา ดอกนี้ยังสวยอยู่ มานี่เราก็จะได้ดอกเห็ดเขียวๆ อันนี้เพิ่งมาถึงนะเนี่ย พอเข้าป่ามาปุ๊บก็มาเจอเห็ดนี่เลย ตรงนี้มันอยู่ติดริมถนนเนาะ และเดินเข้ามาพอดีก็มาเจอเห็ดเลย ไม่คิดว่าเห็ดจะออกเร็วนะเนี่ย เอาขาไปด้วย มาถึงก็มาประเดิมด้วยเห็ดไข่จ้ะ ดอกนี้สมบูรณ์หน่อย เมื่อวานว่าฝนตกหนักมาก เข้าป่าไม่ได้เลย ดอกนี้ไว้ดีกว่า แต่ว่าวันนี้นี่ช่วงเช้าฝนยังไม่ตกนะ มันจะตกช่วงบ่าย ไปจ้ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินดูไปเรื่อยๆ จะเจออีกไหม ตรงข้างหน้าเห็ดอะไรไปดู นะ ดอกเขียวๆ แต่ว่า พ้นหมดแล้วจ้ะ ดูดิ มาไม่ทันตัวทาก ช่วงนี้ตัวทากก็ชุกมากเลยนะ พอฝนหยุดตกเนี่ยโอ้โห ที่สวนก็เต็มเลยตัวทาก อันนี้ขายยังได้อยู่นะเนี่ย ไปก่อน วันนี้ป่าอากาศสดชื่นมากเลยนะ อุณหภูมิตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศานะ ก่อนออกบ้านได้เช็คอุณหภูมิมาอยู่ เรามีเวลาเก็บเห็ดประมาณสองชั่วโมง ก่อนที่ฝนจะตก เห็ดไข่ ดอกสวยมากเลย ดอกยังขาแข็งๆอยู่เลยนะ ดอกขี้เหร่ก็เอาจ้ะ มาไม่ทันตัวทากเนาะ ไปต่อ ไม่คิดว่าเห็ดจะออกเร็วนะเนี่ย ไปเอาตะกร้าเก็บไข่ เอาติดมือมา อุ้ยตรงนี้อีก เนี่ย ว่าไปเก็บไปเก็บมาก็ได้หลายดอกอยู่นะ อันที่จริงตั้งใจว่าจะมาทำคลิปสั้นนะ ไหนๆก็มาเจอเห็ดแล้วก็เลยทำคลิปยาวไปเลยโหดอกนี้ยังขาแข็ง นี่ตรงนี้ก็มี ดอกเล็ก ตัวป่วน ถ้าขาเป็นสนิมนี่แปลว่ากินได้จ้ะ มีอีกนะเมื่อกี้เห็นแบบๆนั่นไงนั่นไง อืม กินได้จ้ะ อันนั้นไง ใช่ไหมเอ่ย เห็นไกลๆนี่ อยู่ใต้หญ้ามอส ตัวทากำลังแบบกินเลยดู อืม เอาไปก่อนจ้ะ ดูดิ นี่ก็ให้ตัวทากไปจ้ะ โอ้กำลังกินเลยตัวทาก อันนี้พ่นละปล่อยไว้ เดี๋ยวเราหาเดินดูไปเรื่อยๆดีกว่า นั่นไงนี่ไง ดอกสวยด้วย ดูดิ ขาขาว วันนี้เราจะได้แต่เห็ดเขียวๆเนี่ยแหละ อ๋อ นี่พ้นละ โอ้โห ปล่อยไว้ดีกว่า ข้างหน้าเห็ดอะไรเอ่ย ดอกเหลืองๆนี่ยังไม่เคยเก็บกินนะ ตัวทากำลังกิน ต้องไปศึกษาก่อน ว่ากินได้ไหม โอ้ตรงนี้ก็มี สภาพดอกอาจจะดูเละๆไปหน่อย เพราะว่ามาไม่ทันเจ้าถิ่นนี่ไง ตัวเบลเลอร์เลย ข้างหน้าล่ะ นี่จ้ะ นี่ ดอกนี้ก็ปล่อยไว้ให้เจ้าถิ่นกินแล้วกัน น่าจะมีอีกนะ เดินไปดูตรงข้างหน้าดีกว่า ป่าเงียบสงบมากเลย นู่นบ้านเราหลังสีขาวๆ เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าบ้านเดี๋ยวแวะมาดูเห็ดตรงนี้ก่อน มาดูดีกว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่า ไม่ค่อยได้ลงคลิปยาวเลยค่ะ เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ วันนี้ฤกษ์งามยามดีก็เลยแบบ พาทุกคนเข้าป่า ที่เดินมาโซนนี้ตั้งใจว่าจะมาดูเห็ดแม่ไก่ เห็นหลายช่องเขาเก็บเห็ดแม่ไก่กันแล้ว ช่วงนี้เห็ดแม่ไก่กำลังออก มันจะขึ้นตามขอนไม้ ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะ ช่วงฤดูเห็ดขอนสนเนี่ย โซนนี้เห็ดขอนสนก็เยอะมากเลยนะ เก็บไม่หวั่นไม่ไหวเลย แต่ว่า กว่าจะได้เก็บนั่นแหละ ช่วงฤดูใบไม้ร่วง สรุปแล้วเห็ดนะเห็ดแม่ไก่ไม่มีจ้ะทุกคน อยู่อีกสักอาทิตย์หนึ่งค่อยมาเก็บใหม่ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีฝนตก ติดติดกันสามวันนี้แหละ หลังจากนั้นเราจะมาดูเห็ดกันอีกทีหนึ่ง ดอกอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะไม่ทันตัวทาก เดี๋ยวเราจะไปย่างค่ะทำน้ำพริกกิน มื้อกลางวันนี้ ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม โอเค ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วค่ะ กลับบ้านดีกว่า